พาไปดูนะคะ อันเนี้ยเครื่องเนี้ยได้ข่าวว่าราคาหลักล้านเลย เห็นเขามีโบรชัวร์แบบมีผมอยู่ในหลอดทดลองด้วยอะ
ในช่วงยุคหลังๆอะค่ะเขาก็มีงานวิจัยว่าการใช้เซลล์อะค่ะในการฉีดรักษาผมร่วงผมบางเนี่ยได้ผลดีมากๆค่ะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่เราใช้กันแค่การทานยากินยาค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีค่ะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกผลลัพธ์ของการรักษาทางการแพทย์นะคะ
หมอวิว Tech Blood Type ค่ะ
หมอจิ๊บ Tech Blood Type ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ในงาน Food and Health Innovation ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในงานจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับทางการแพทย์บ้างค่ะ
ไปดูกันเลย
มาจากบริษัทเมิร์กนะคะเมิร์กประเทศไทยค่ะวันนี้ที่นำผลิตภัณฑ์มาเนี่ยก็คือบริษัทเมิร์กเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์กว่า
ค่ะ
300,000 รายการเนาะแต่ว่าวันนี้
อืม
ที่นำมาก็จะเป็น product งานทางด้านโปรตีนค่ะก็สำหรับงานวิจัยโดยเฉพาะใช่ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ในส่วนของเครื่อง
เกี่ยวกับโปรตีน
run gel ค่ะ power supply ค่ะก็ใช้เป็นงานพื้นฐานในการศึกษางานทางด้านโปรตีนโดยเฉพาะแต่ว่าตอนเซตเจลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 45 นาที
อืม
ค่ะแต่ว่าในส่วนของเครื่องนี้ถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องเนี้ยมันก็จะเซตเจลได้ภายใน 3 นาทีเท่านั้นเอง
อ๋อคือเร็วกว่า
มันก็จะย่นระยะเวลาใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เครื่องสีส้มๆอันนี้สวยจังเลยมันคือเครื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
Western blot นะคะก็คือเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะคะในการตรวจโปรตีนนะคะซึ่งดูทั้ง quantitative ก็คือดูทั้งปริมาณนะคะดูจำนวนดู intensity นะคะสามารถบ่งบอกขนาด molecular weight ของตัวโปรตีน
นี่ที่เนี่ยนะ เห็นเขามีโบรชัวร์แบบมีผมอยู่ในหลอดทดลองด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปถามเขาก่อนว่าคืออะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้บริษัทอะไรคะ
บริษัท P Intertrade Equipment ค่ะ ก็คือบริษัทเราก็จะนำเข้าสารเครื่องมือแล้วก็น้ำยาจากต่างประเทศอะค่ะมาทำการตลาดให้ที่ประเทศไทยอะค่ะ
พอดีว่าเห็น มีผมอยู่ในนั้นด้วยอ่ะคืออะไรเหรอคะ
อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Thermo Fisher Scientific ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โดยบริษัทเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย อันนี้จะเป็นกลุ่มสินค้า Direct PCR ค่ะ PCR เนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยาในการเพิ่มจำนวนของ DNA เพื่อให้เราสามารถนำไปใช้งานต่อได้ หรือว่าใช้การวิเคราะห์ดูยีนดู identity ได้อะค่ะ
โอ้ยมาดูบูธนี้กันน่าสนใจ
อันนี้เครื่องมีแต่จอเลยอะค่ะเครื่องอะไรเหรอคะ
ตัวนี้ทั้งหมดนะคะจะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้าน Bioscience Research ค่ะเพราะว่าเราเองนะคะกิฟไทยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ Product ในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับงานวิจัยค่ะทางด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะเครื่องที่เห็นอยู่นะคะตรงบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับงาน Molecular Research ค่ะรวมถึงถ้าเรา move มาตรงทางด้านนี้นะคะตัวเครื่องที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นตัวกล้องค่ะ Inverted Microscope ค่ะที่สามารถถ่ายภาพเป็น Fluorescent Mode ได้ค่ะ
ก็คือโอ้โฮมันเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมการรักษามะเร็งมันต้อง research ก็คือวิจัยระดับ DNA ระดับเซลล์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้
ใช่ค่ะก็จะใช้อุปกรณ์พวกนี้หมดเลยจริงๆแล้วเรายังมีตัวนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆอะค่ะที่เราเป็นตัวแทนอยู่ก็คือเป็นบริษัท Thermo Fisher Scientific นะคะเป็น จากทางอเมริกาค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราใช้เครื่อง ดีๆ เครื่องใหม่ๆ innovation ใหม่ๆ แสดงว่าอนาคตการรักษามันก็น่าจะดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่ากว่าเราจะได้มาซึ่งการรักษาวิธีการรักษาตัวยารักษาแต่ละตัวมันค่อนข้างที่จะยาวนานมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือตัว Right to ก็จะตอบโจทย์ตัวที่เป็น Objective Research ได้ดีมากๆค่ะ
โอเคแล้วก็ที่เกษานะคะก็มีโอกาสได้มาจัดบูธที่งาน Innovation ด้วยนะคะก็ของที่เกษานะคะก็มี Innovation ที่จะช่วยรักษาเรื่องของผมร่วงผมบางศีรษะล้านได้ด้วยนะคะนี่หมอจิ๊บนะคะหมอจิ๊บเขาได้รับโอกาสมาเป็น speaker ในงานเรื่องของ Cell Therapy ด้วยนะคะ
ก็ในการรักษาผมร่วงผมบางค่ะมันก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเรื่อยๆเนาะในช่วงยุคหลังๆอะค่ะเขาก็มีงานวิจัยว่าการใช้เซลล์อะค่ะในการฉีดรักษาผมร่วงผมบางเนี่ยได้ผลดีมากๆค่ะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่เราใช้กันแค่การทานยากินยาค่ะดังนั้นนะคะพวกนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยก็มีส่วนช่วยค่ะในการรักษาทางการแพทย์แล้วก็ ในงานนี้นะคะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่อง innovation ทางการแพทย์ค่ะเกษาก็เลยได้นะคะมาออกบูธที่นี่ด้วยนะคะเพื่อโชว์นวัตกรรมใหม่ๆในการรักษาผมร่วงค่ะ ค่ะก็งานนี้นะคะเป็นงานสรุปสุดท้ายก็คือเป็นงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆค่ะแล้วก็เน้นไปถึงการวิจัยเกี่ยวกับการรักษาทางการแพทย์นะคะเพราะว่าเทคโนโลยีค่ะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกผลลัพธ์ของการรักษาทางการแพทย์นะคะใครนะคะที่กำลังสนใจศึกษานะคะนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับทางการแพทย์หรือว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะติดตามได้ในรายการ Tech Blood Type นะคะทางช่อง YouTube ได้เลยค่ะ